สวัสดียามเช้าครับพี่น้องทักทายพี่น้องยามมื้อเช้านะครับผมอากาศหนาวนะครับตอนเช้าสิพาพี่น้องออกไปชมบรรยากาศข้างนอกแล้วก็มีอ่าภารกิจอิหยังยามมื้อเช้ามื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องร่วมบุญนำกันตักบาตรเช้านำกันก่อนสิเดินทางกลับนะครับมื้อนี้อยู่ที่หน้าที่พักนี่ล่ะครับพี่น้องสิเป็นจั่งใดแหน่ไปเบิ่งกันเลยนะครับบรรยากาศยามมื้อเช้าเป็นจั่งใดแหน่นะครับผม ตะเว็นขึ้นแล้วพี่น้องนะครับอรุณสวัสดิ์สำหรับเช้ามื้อนี้นะครับ บรรยากาศแสงทองขึ้นขอบฟ้าแล้วนะครับ ตะเว็นขึ้นที่ท่าอุเทนมื้อนี้นะครับพี่น้องช่วงเช้าๆเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับ อากาศเย็นๆหนาวๆยามมื้อเช้านะครับเช้ามื้อนี้ที่ท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับผมถือว่าเป็นบรรยากาศช่วงเช้าก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ถือว่าโอกาสมาพักผ่อนมื้อหนึ่งนะครับ เก็บภาพบรรยากาศงามๆมาฝากพี่น้องนะครับ ก่อนสิได้เดินทางกลับบ้าน พักผ่อนหนึ่งวันกับทริปอ่าตะลอนเดี่ยวเที่ยวนครพนมทริปด่วนๆของมื้อวานนี้นะครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ เอาบุญมาฝากพี่น้องพร้อมสำหรับเช้านี้นะครับผม
ถ้าพวกอาจารย์ไม่รับแล้วนะบอกนะสิแล้วไปอ่านมาแล้ว
เดินทางกลับแล้วนะครับพี่น้องนะครับผม วันนี้สิได้เดินทางกลับจากที่พักจากที่ท่าอุเทนแล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่มุกดาหารนะครับผม อันนี้เป็นที่พักนะครับพี่น้อง สิได้เดินทางกลับ ลาแล้วลาแล้ว <laughs> พบพ้อกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับ ชอบมากๆ เมื่อคืนนี้นะครับพี่น้องคืนนี้ก็สิเป็นแบบว่า อันอากาศพอดี แต่ว่าตื่นเช้ามานี่หนาวแรงพี่น้องจนบ่หนาวจนบ่อยากลุกนะครับ ตื่นมาแบบว่า เพิ่น อ่า ให้สัญญาณนะครับ เจ้าของพนักงานให้สัญญาณว่าจะมีพระมาบิณฑบาตก็เลยให้ปลุกมาใส่บาตรก็เลยรู้เมื่อพอดี ก็เลยได้มีโอกาสมาเฮ็ดบุญฝากพี่น้องยามมื้อเช้านำนะครับ เอาบุญนำกันกับพี่น้องมื้อเช้านี้ แล้วก็ร่วมกันใส่บาตรกับ อ่า นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวมื้อเช้านี้นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยมื้อเช้านะครับ เอาพี่น้องเดินทางก่อนนะครับผมสิเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องเรื่อยๆนะครับผม
อ่อนซอนแท้เดพี่น้อง นครริมคองอันผ่องผุด เมืองที่มีสามอย่างอันเป็นที่สุด โฮมอยู่หม้องเดียวกัน หนึ่งคือพระธาตุพนมอันเอกองค์ สองคือสะพานข้ามโขงที่สวยจับใจ สามคือทิวทัศน์ริมฝั่งโขง เบิ่งเขาคดโค้งแขวงคำม่วนงามหลาย ภูเขาหินปูนทางฝั่งลาว มองเห็นชัดเจนที่ฝั่งไทย มาเด้อมาสัมผัสด้วยใจ เป็นตาอ่อนซ่อนหลายนครพนม
พี่น้องมาตอนนี้ก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องพามาแวะ อ่า ไหว้พระธาตุพนมนะครับ ทางผ่านการกลับบ้านนะครับพี่น้อง สิพาพี่น้องเอาบุญตลอดเส้นทางกลับบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปกราบ นมัสการพระธาตุพนมก่อนสิเดินทางเมือบ้าน อยู่ดีมีแรงซุผู้ซุคนนำกันนะครับผม ครับพี่น้อง เข้าไปกราบนมัสการพระธาตุพนมเอาบุญนำกันนะครับ ป๊าด เดี๋ยวพาพี่น้องไป อั่น บูชาธูปเทียนดอกไม้นะครับ ไปไหว้พระธาตุพนมซะก่อนนะครับพี่น้อง ข้างในเนาะ
เอาเอาเอาอันนี้เอาอันนี้บังเนาะ
อันนี้บูชาจั่งใดครับ อ๋อ ครับ แล้วแต่ศรัทธานะครับพี่น้องผู้บริจาค ดอกไม้ธูปเทียน เอาบุญฝากพี่น้องนำกันเด้อนะครับผม ไม้ธูปเทียน อันนี้ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับพี่น้อง พาพี่น้องไปไหว้พระธาตุพนมนำกันนะครับ ข้างในเนาะ เพิ่นให้เข้าไปกราบไหว้ได้ปกติบ่น้อนี่เนาะ น่าจะได้ปกตินะครับ
ก่อนนี้จะองค์องค์เดียว
ทางด้านหลัง
ก็ไม่สร้างไง
เพิ่นกำลังสวดมนต์อยู่เนาะ พาพี่น้องมา กราบนมัสการพระธาตุพนมนำกันเด้อนะครับ ขอให้พี่น้องขอพรผ่าน ผ่านคลิปนี้นะครับผม เอาบุญนำกันนะครับ เอาบุญมาฝากพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวกราบขอพรนำกันนะครับพี่น้อง สาธุนำกันเด้อ พี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมา เขียนชื่อเลยใช่ไหมครับ
เขียนชื่อเราเองเขียนชื่อคนในครอบครัวเราครับ
อ๋อ ครับผม
เขียนเสร็จแล้วอย่าลืมปิดฝาปากกาให้ด้วยนะครับ
ครับ
ตัว พี่เขียนเสร็จแล้วมีจิตศรัทธาร่วมทำบุญสมทบทุน
อันนี้ใส่ตรงไหนครับ
ตู้กระจกที่มีพระพุทธรูป
อ๋อ โอเคครับผม
คือเราร่วมกันบูชาผ้าห่มครับ
ได้ ได้ครับ
เพื่อถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าภัตตาหารเช้าเพลและทุนการศึกษาของครอบครัว
ครับผม เอาพี่น้องสิพาพี่น้อง อั่น ถวายผ้านะครับ เดี๋ยวสิร่วมบริจาคนำเพิ่น เอาบุญนำกัน โบ้สิเขียนเป็นชื่อโบ้แล้วก็ครอบครัวแล้วก็พี่น้อง พี่น้อง อ่า แฟนคลับนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ พี่น้องเนาะ ให้ได้แบบได้บุญนำกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเขียนชื่อนำกันนะครับ เขียนยากจักหน่อยนะครับพี่น้อง พร้อมครอบครัวเนาะ แล้วก็ เขียนว่า เอฟ ซี เนาะ เขียนว่า เอฟ ซี โบ้ วัชระเนาะพี่น้องเนาะ
ไหว้พระธาตุเสร็จแล้วขอเชิญร่วมลงนามพระพุทธรูปนะครับ
อันนี้เขียน เฮ็ดบุญนำกันกับพี่น้องนำเด้อนะครับผม ให้พี่น้องเราได้บุญนำกันนะครับผม โบ้ก็สิเป็นตัวแทนถวาย อ่า เงินเพื่อที่จะ เป็น เป็นค่าของ อั่น ผ้าห่มองค์พระธาตุพนม แล้วก็ค่า ค่าน้ำค่าไฟในวัด พระธาตุพนมเรานำนะครับ ให้พี่น้องได้บุญนำกันนะครับผม ตู้บริจาคนะครับผม สาธุพี่น้อง เอาบุญนำกันนะครับ
เสร็จแล้วร่วมทำบุญเสร็จแล้วอย่าลืมลั่นฆ้องด้วยนะครับ
ครับ
ครับ เพื่อบอกกล่าวเทวบุตรเทวดาให้รับรู้รับทราบว่าเราได้
พี่น้องลั่นฆ้องพร้อมนะครับเพิ่นว่า สาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สาธุ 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 เอาบุญมาฝากพี่น้องมื้อนี้นะครับ สำหรับการแวะ ชมพระธาตุพนมนะครับผม งดงามมากๆ ข้างในเพิ่นมี พิธีคือจั่งบวงสรวงอิหยังสักอย่างนะครับพี่น้อง ของ เป็น เป็นพราหมณ์นะครับ
เรียบร้อยนะครับ เสร็จสิ้นแล้วกับภารกิจแวะกราบนมัสการพระธาตุพนมนะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องเดินทางกลับมุกดาหารบ้านเฮากันเด้อบัดนี้นะครับ ครับพี่น้องสำหรับภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ ปิด ปิดคลิป อี พี ที่สุดท้าย อี พี ที่สามนะครับสำหรับตะลอนเดี่ยวเที่ยวนครพนมของโบในมื้อนี้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมจากพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจทุกความห่วงใยด้วยในการเดินทางครั้งนี้นะครับ มีพี่น้องส่ำส่ำว่ามีพี่น้องเนาะเดินทางเป็นหมู่กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ สถานที่สุดท้ายก่อนที่จะกลับบ้านก็คือพระธาตุพนมนะครับ ซึ่งพาพี่น้องมากราบนมัสการแล้วเมื่อกี้นะครับผมสิได้เดินทางกลับมุกดาหารก่อนอีกน่าจะแป๊บเดียวก็ฮอดแล้วครับพี่น้องเพราะว่ามันติดกันธาตุพนมก็เลยเข้าไปก็ฮอดมุกแล้ว ก็เลยสิถือโอกาสร่ำลาพี่น้องในคลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ เด้อนะครับ ถือว่าเป็นการเที่ยวครั้งแรกคนเดียวที่มาแบบจับจูดนะครับพี่น้อง แล้วก็ถ่ายบรรยากาศต่าง ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำฝากติดตามช่อง YouTube โบ้ วัชระ ลำเพลิน Official นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เอาบุญฝากพี่น้องนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีก่อนปีใหม่นะครับผม ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนนะครับ ให้ปราศจากโรคภัยต่างๆ ปราศจากโควิด สุขภาพแข็งแรงรวยๆมีเงินทองใช้หลายๆความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี และก็ให้พบพ้อแต่แนวดีๆในปีใหม่นี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมร่ำลาแล้วพี่น้องขออนุญาตเดินทางกลับบ้าน แล้วนะครับผมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์สดหน้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณครับ